สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tamahan Easy นะครับ คลิปนี้ผมจะมาทำออส่วนสูตรมาจากภัตตาคารชื่อดังนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเมนูเด็ดๆ เคล็ดลับดีๆในการทำอาหารกับทุกๆคลิปที่ผมโพสต์นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ อันแรกก็คือหอยนางรมนะครับ ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ ต่อมาคือไข่ไก่ แล้วก็ถั่วงอกนะครับ แล้วก็ต้นหอมซอย แล้วก็กระเทียมสับนะครับ พวกนี้เป็นส่วนผสมของการผัดออส่วนนะครับ ต่อมาดูส่วนผสมของแป้งนะครับ อย่างแรกก็คือ แป้งเท้ายายม่อม อันนี้ของแท้นะครับ แป้งข้าวโพด น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล พริกไทยป่น น้ำเปล่านะครับ พวกนี้คือส่วนผสมของแป้งออส่วนนะครับ ต่อมาคือส่วนผสมของน้ำจิ้ม ก็จะมีน้ำจิ้มไก่ แล้วก็ซอสพริกนะครับ ทราบส่วนผสมกันหมดแล้ว ต่อไปเรามาผสมแป้งออส่วนกันครับ โอเคนะครับ มาดูขั้นตอนการผสมแป้งออส่วนนะครับ อย่างแรกที่ต้องใช้ก็คือแป้งเท้ายายม่อมนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นหน้าตาแป้งเท้ายายม่อมของแท้นะครับ เขาจะเป็นเกล็ดๆแบบนี้นะครับ ตามซูเปอร์ที่เขียนว่าแป้งเท้าหรือแป้งเท้าชั้นดีนะครับ อันนั้นเป็นแป้งมันสำปะหลังที่ทำเลียนแบบแป้งเท้ายายม่อมนะครับ ซึ่งสามารถใช้แทนกันได้นะครับ แต่ถ้าใครหาซื้อแป้งเท้ายายม่อมของแท้ได้ก็ใช้แป้งเท้ายายม่อมของแท้นะครับ อันนี้ใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อมาก็คือแป้งข้าวโพดนะครับ ใช้ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ต่อมาก็เป็น ซีอิ๊วขาวนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็พริกไทยป่น ประมาณ1ช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ5ช้อนโต๊ะ นะครับ แล้วก็คน คนนี่ต้องคนจนกระทั่งแป้งเท้ายายม่อม ละเอียดนะครับละลายนะครับ คนจนกระทั่งไม่เหลือ เม็ดแป้งนะครับ ต่อมาก็คือหอยนางรมนะครับล้างให้สะอาดแล้วก็กรองเอาน้ำออกนะครับ ผมใช้ประมาณสัก20ตัวนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะหมักเขาทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เราจะไปทำน้ำจิ้มออส่วนกันครับ เรามาทำน้ำจิ้มออส่วนกันนะครับมีวัตถุดิบแค่2อย่างเองนะครับง่ายมากเลยมีน้ำจิ้มไก่นะครับ1ช้อน แล้วก็ซอสพริกนะครับอีก1ช้อน แค่นี้เองครับคนให้เข้ากันก็ได้น้ำจิ้มออส่วนแล้วครับ อัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ ได้แล้วครับ หลังจากที่เราทำซอสออส่วนเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะมาผัดถั่วงอกกันนะครับเริ่มจากเปิดไฟกลางนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมเลยครับ ผัดพอกระเทียมเริ่มหอมนะครับ จากนั้นก็ใส่ถั่วงอกครับ เสร็จแล้วใส่ซีอิ๊วขาวไปเล็กน้อยนะครับ เอาแค่พอมีกลิ่น เสร็จแล้วก็เอาขึ้นเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาผัดออส่วนกันครับ เริ่มจากเปิดไฟแรงนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เยอะนิดนึงนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมเลยครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะครับ ตอกไข่ใส่ไป2ฟองครับ แล้วยีนะครับ ยีให้ไข่ สุกทั่วๆนะครับ พอไข่เริ่มสุกดีนะครับ นี่หอยนะครับ เราคนคนคนหน่อย แล้วใส่ไปเลยครับ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวนะครับ ใส่ หอมซอยลงไปครับ แค่นี้ออส่วนก็เสร็จแล้วครับ ตักขึ้นได้เลย เสร็จแล้วครับ ออส่วน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยครับ นี่นะครับ แป้งนิ่มๆนะครับ กับไข่แล้วก็หอยนางรมนะครับ อร่อยมากครับ แป้งนิ่มๆกำลังดี หอมมันจากหอยนางรมนะครับ ลองกินกับซอสออส่วนนะครับ นี่นะครับ ยิ่งกินกับซอสยิ่งอร่อยครับ แป้งนี่นุ่มกำลังดีนะครับ หอมหอยนางรม แล้วก็มีความเข้มข้นของไข่ด้วยนะครับ นางรมเน้นๆเลยนะครับ สำหรับเมนูวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์หรือว่าแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมทำเมนูอะไร เขียนบอกในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหารนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ